ได้เลย
เออดูซิเนี่ยใครทำหม่าม้าคะ หม่าม้าเป็นรอยเลยใครทำ
มาแน่
อันนี้ใครทำคะ
หนูจำ
หนูทำ เนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ย
หนูจำมาม่าก่อน
อืมแล้ว
หนู จำ
หนูแล้วหม่าม้าเจ็บไหม
มาม่าเจ็บมาม่ามาม่าจำ มาม่าจำมาม่าจำลูกเออ
เออหม่าม้าตำโจทย์เลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ
ไหม
หืม หืม ไหนมีตัวอะไรมั่งหายไปหรือเปล่าเนี่ย หายไปหรือเปล่า มีตัวไหนหายไปมั่งโอ้ย ฮะ มีตัวไหนหายไปมั่งคะ บอกมาม่าได้ไหม วาย บอกมาม่าได้ไหมคะตัวไหนหายไปมั่ง ฮะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร จ๋า อันนี้ล่ะคะ
จุด
เจเจอ
จุด
อันนี้ล่ะคะ
อากู
Octopus
วะ
ว้าว้า ว้า อันนี้ล่ะคะ
เนื้อ
Seahorse Seahorse เอาลงมาติดข้างล่างได้ไหมคะ เอาลงมาข้างล่างได้ไหมคะ เออ อ่ะ แล้วอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรเอ่ย อันนี้อะไร
กา
ไม่ใช่ shark shark อยู่นี่ไง อันนี้อะไร อันเนี้ย
เว็บ
อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ นี่ จำได้ไหม
จำ
อันนี้ อะไรคะ ตัวอะไร อันนี้อะไรนะ เวล
เดียว
ลืมหมดแล้ว อันนี้ล่ะ
วิน
dolphin อันนี้ล่ะ
วะ
ว้ายโดนเลย
เอา
อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไร ชิป
จิ
ชิม
จิม
อันนี้อะไร ทู
จิ
ทูนา
จิมา
อันนี้อะไรคะ
อา
ซี
จี จอยเป็ด
ตาปีดเก่งมาก นี่
มิมู
นีมู อะไรคะ เจลอะไร
ยูพี
Jellyfish อันนี้อะไรนะ
จุด กินมา
ใช่ เก่งมาก